น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่น้องวุ้นเสนอเมนูลาบหมูค่ะพี่น้องจ้าลาบหมูของเราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมีหมูบดค่ะ หมูบดแล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นค่ะ หอมแดงหั่นใบมะกรูดมะนาวพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาเกลือผงชูรสรสดีค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาจ้าอันดับแรกแม่นุ่นก็สิคั่วหมูบดของเราให้สุกก่อนจั่งสิทำการปรุงเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่หลายค่ะสำหรับลาบหมู จักจานหนึ่งจ้าพี่น้องคั่วหมูจนสุกก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้าจังสิเอาไปปรุงจ้า นี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็คั่วหมูจนสุกแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิตักหมูใส่จานพักไว้ให้มันอุ่นก่อนจ้า นี่จ้าเราก็จะได้หมูบดที่คั่วสุกแล้วพร้อมปรุงเนาะค่ะนะพักให้มันอุ่นจักหน่อยจังสิไปปรุงกันจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าบัดนี้เฮาก็สิเริ่มปรุงเลยจ้าเอาหมูบดที่เฮารวนไว้จนสุกมาใส่ในชามค่ะหรือว่ากะละมังเนาะค่ะเนาะใส่หมูบดที่คั่วสุกแล้วลงไปจ้าตามด้วยต้นหอมผักชีหั่นค่ะพี่น้องจ้าใส่ลงไปหมดเลยค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ใส่นี่ค่ะพี่น้องจ้าหอมแดงหั่นซอยแล้วก็ใบมะกรูดเด้อค่ะเด้อใส่ลงไปเลยจ้านี่เน้นผักเน้นสมุนไพรค่ะพี่น้องจ้า ใส่ใบมะกรูดซอยแล้วก็หอมแดงซอยแล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะแม่น้องวุ้นใส่มะนาวสองซีกนะคะใส่บักนาวลงไปค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็สิมาเริ่มปรุงเลยค่ะใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้องจ๋าข้าวคั่วประมาณช้อนครึ่งเนาะค่ะเนาะตามด้วย ผงชูรสค่ะพี่น้องจ๋าผงชูรสแล้วก็รสดีค่ะพี่น้องจ๋า รสดีแล้วก็ตามด้วยพริกป่นประมาณช้อนครึ่งค่ะพี่น้องจ๋าตามด้วยน้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋าใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วเฮากะสิโคเลให้ไอ้ลาบหมูเฮาเข้ากันกับเครื่องเนาะค่ะเนาะคนค่ะพี่น้องจ๋าโคเลก็คือคนค่ะคนให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋าคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะชิมดูรสชาติเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็สิได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ๋าแล้วเฮากะซิมเบิงรสชาติเลยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับลาบหมูลาบหมูค่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดง่ายๆค่ะนี่จ้ะก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้แม่นวุ้นขออนุญาตซิมกันเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะโอเคแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสับแซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า นี่ค่ะเตรียมจานกับผักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะผักของเฮาก็สิมีผักกาดขาวกับบักแตงกวาค่ะตักลาบหมูใส่จานขึ้นเสิร์ฟลุงป้าน้าอาเลยค่ะก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับลาบหมูของแม่น้องวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกะแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ